สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้ผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนั่นเองนะครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้น ผมได้ทำตามหลักแห่งการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น ผมจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความกระชับฉับไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2565 นั้น หากผมดูไพ่ตามนี้แล้วนี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์นั้นทำไมมีไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง มีไพ่แห่งการเดินทางค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นไพ่ใบแรกที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Temperance นี่ก็คือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงไพ่แห่งการโยกย้ายไพ่ The Chariot นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 เนี่ยก็หมายถึงไพ่ของการเดินทางนั่นเองนะครับ แล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 เนี่ยก็เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะครับ ยังมีไพ่ The Fool นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 เป็นไพ่ของการเดินทางนั่นเองนะครับผมนั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนั้น มีโอกาสที่จะได้เดินทางทั้งใกล้และไกลนั่นเองนะครับผมแล้วก็หมายความว่าการงานของท่านนั้นจะไม่ได้อยู่นิ่งนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นเหมือนกับชีพจรลงเท้าอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมคือไปนู่นไปนี่โดยตลอดนั่นเองนะครับเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงไพ่ใบที่ 1 ก่อนนะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Temperance นั่นเองนะครับผมหรือว่าไพ่คนเทน้ำนะครับสำแดงวัฏจักรที่หมุนเวียนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์นั้น มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นเรื่องการงานของท่านนั้นก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานนะครับผมเปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่อะไรในลักษณะแบบนี้ก็ได้ไพ่ใบนี้นั้นยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อย่างเช่นบางทีบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้รับคำสั่งให้โยกย้ายอยู่สาขาหนึ่งแล้วย้ายไปอีกสาขาหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือบางท่านนี่นะครับผมอาจจะย้ายที่อยู่ที่อาศัยย้ายบ้านอะไรประมาณนี้นะครับหรือบางท่านนี้นะครับดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะใดนะครับผมก็หมายความว่าเป็นจุดเปลี่ยนจากสิ่งที่ร้ายๆสิ่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมา มาเป็นช่วงเวลาที่ดีๆของท่านนั่นเองนะครับเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นอะไรต่างๆนั้นจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมชาวราศีกันย์ไพ่ The Temperance นี่ยังหมายถึงไพ่ของการเดินทางอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงของครึ่งหลังนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปนู่นมานี่นะครับบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปถึงต่างประเทศเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับไพ่ The Temperance นี่นะครับผมถ้าวิเคราะห์กันจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกนั่นเองนะครับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับแต่ว่าบางท่านนั้นอาจจะไม่อยากเปลี่ยนแปลงไม่อยากจะโยกย้ายจะมีวิธีการแก้เคล็ดไหมมีวิธีการแก้เคล็ดนะครับผมท่านก็ลองไปเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่นอนของท่านก่อนก็แล้วกันบางทีนี่นะครับผมอาจจะหันหัวเตียงใหม่นะฮะจากที่เคยหันไปทางทิศตะวันออกก็ลองหันขึ้นไปทางทิศเหนือไปทิศใต้ดูก็แล้วกันนะครับเพียงแต่อย่าหันไปทางทิศตะวันตกก็แล้วกันอันนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับผมลองเปลี่ยนตรงนี้ดูหรือว่าที่บ้านของท่านนั้นอาจจะมีหลายห้องอย่างนี้นะครับผมลองเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่นอนใหม่ห้องนอนใหม่อย่างนี้ดูก็แล้วกันนะครับผมก็จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อเอาเคล็ดนั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้สำหรับความหมายของไพ่ The Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำสำแดงวัฏจักรที่หมุนเวียนนั่นเองนะครับคราวนี้เราจะไปกันที่ไพ่ใบนี้ต่อเลยก็แล้วกันนะครับมันจะได้ต่อเนื่องจากไพ่ใบแรกก็คือไพ่ The Chariot ไพ่ใบนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าดวงของชาวราศีกันในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนั้นตัวท่านเองจะได้เดินทางและไพ่ The Chariot นี่นะครับผมจะส่งผลดีต่อคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการขนส่งข้าวของต่างๆนะครับการขนส่งผู้โดยสารทั้งรถ2แถวนะครับรถตู้นะฮะหรือว่าจะเป็นรถทัวร์รถบัสอะไรพวกนี้นะครับและการเดินทางของผู้โดยสารทางสายการบินอะไรประมาณนี้ก็จะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Chariot เราจะได้ยินข่าวนะครับว่าในช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาสู่ประเทศของเรามากขึ้นในขณะเดียวกันนะครับคนไทยของเราก็จะเดินทางไปต่างประเทศมากขึ้นเวลาที่ท่านจะเดินทางไปต่างประเทศไปที่สนามบินสุวรรณภูมินี่ต้องเผื่อเวลาเยอะค่อนข้างมากนะครับผมเพราะว่าจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นก็หมายความว่าการเดินทางทางด้านของการบินเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาท่านที่เป็นพนักงานที่เกี่ยวข้องกับสายการบินต่างๆนั้นบางท่านนี้นะครับผมถูกพักงานนะครับผมถูกให้ออกจากงานอะไรในลักษณะแบบนี้แต่ว่าต่อไปนี้นะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับสายการบินนี่นะครับหลายๆท่านนั้นก็มีโอกาสที่จะได้กลับเข้าไปทำงานใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่าสายการบินต่างๆนั้นก็เปิดหลายๆเส้นทางแล้วนี่นะครับผมหลายๆเที่ยวบินเพื่อที่จะบินไปประเทศนู้นไปประเทศนี้แน่นอนนะครับผมพนักงานต้อนรับพนักงานบริการรวมไปถึงกัปตันต่างๆก็จะได้กลับมาทำงานกันแล้วล่ะนะครับผมคราวนี้จะส่งผลดีต่อท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ The Chariot นี่ยังหมายถึงว่าชาวราศีกันนี่นะครับผมมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงาน คือไพ่ The Chariot นี่ยังหมายความว่าจะได้เปลี่ยนงานไปทำงานกับทางด้านของบริษัทต่างชาติ ชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้ หรือว่าชาวราศีกันย์นั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะว่าไพ่ The Chariot เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนั่นเองนะครับ บางท่านนั้นอาจจะไปศึกษาต่อ บางท่านนั้นนี่นะครับผมอาจจะไปทำงาน อาจจะไปเยี่ยมญาติ หรือว่าไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Chariot นะครับและนอกจากนั้นชาวราศีกันย์นี้นะครับผมจะได้ออกรถใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คันใหม่หรือว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนมิถุนายน คราวนี้มาต่อกันที่ไพ่ The Fool นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่ The Fool นี้ก็หมายถึงการเดินทางเช่นกันนะครับแต่ว่าไพ่ The Fool นั้นจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ชาวราศีกันย์หลาย ๆ ท่านนี่นะครับมีโอกาสที่จะลาพักร้อน หรือว่ามีการวางแผนที่จะไปพักผ่อนกับคนรักกับครอบครัวอย่างนี้นะครับผมไปพักผ่อนตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติต่างๆ ไปป่าเขาลำเนาไพรในช่วงของฤดูฝนแบบนี้นี่นะครับผมมันก็จะสวยงามอีกแบบนะฮะธรรมชาติภูเขาพื้นป่าต่างๆ นี่ก็จะเป็นสีเขียวดูแล้วสบายตานะครับหรือบางท่านนั้นอาจจะไปทะเลอะไรในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าไพ่ The Fool นั้นจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางท่องเที่ยว และไพ่ The Fool นี่ก็จะดีนะครับสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวนะครับชาวราศีกันย์ที่เป็นพนักงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทท่องเที่ยว หรือว่าทำงานเป็นพนักงานโรงแรม เป็นพนักงานร้านอาหารต่างๆ พวกนี้นะครับผมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนี้นะครับที่จะให้บริการนักท่องเที่ยว ถ้าเป็นงานด้านนี้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ The Fool นะครับ ไปที่ไพ่ Wheel of Fortune กันต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงอีกใบหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ Wheel of Fortune นี่ก็หมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์นั้นถึงจุดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะนะครับ เปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะฮะชาวราศีกันย์บอกอย่างนี้เลย เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune นี่นะครับเป็นไพ่วัฏจักรแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าดวงชะตาของมนุษย์เรานี่นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนไปตลอดนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ดี เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ดี ฉะนั้นดวงชะตาของมนุษย์เรานี่นะครับผมไม่มีใครนะฮะจะโชคดีตลอดไป และไม่มีใครจะโชคร้ายตลอดกาลอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ชีวิตของคนเรานั้นย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนไป ในช่วงนี้ดวงไม่ดีเลย แต่ว่าในช่วงนี้โอ้โหดวงดีมากเลย เราจะได้ยินบ่อยๆ ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อไพ่ Wheel of Fortune มาปรากฏอยู่ตรงนี้ ก็หมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์นั้น จะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะครับ สิ่งดีๆ โชคลาภต่างๆ จะมาถึงชาวราศีกันย์แล้วนะครับ ในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าตัวของชาวราศีกันย์นี่นะครับจะมีโชคที่จะได้มรดก มีโชคที่จะได้ที่ดินได้บ้านนะครับ มีโชคที่จะได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้จะให้คุณในลักษณะแบบนั้น ดังนั้นชาวราศีกันนี่นะครับผมตัวท่านเองอาจจะได้ซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อทาวน์เฮาส์ในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้นะครับบางท่านนั้นอาจจะได้ที่ดินแล้วก็ที่ดินนั้นมาสร้างบ้านอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Wheel of Fortune นี้นะครับไพ่ Wheel of Fortune นี้นะครับผมยังส่งผลดีกับท่านที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับบางท่านนั้นอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นพนักงานนะครับผมกับบริษัทที่รับฝากซื้อขายนะครับผมพวกบ้านพวกที่ดินอะไรทั้งหลายพวกนี้ถ้าเป็นกิจการด้านนี้จะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะท่านที่เป็นเจ้าของกิจการที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการสร้างบ้านขายอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะส่งผลดีต่อชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้เราจะขยับมาที่ไพ่ The Hierophant กันบ้างนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant นั้นหมายความว่าชาวราศีกันนี่นะครับในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ทำบุญนะครับผมตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนั่นเองนะครับและก็ไพ่ The Hierophant นี่ยังหมายความว่าบางท่านนั้นอาจจะได้ไปศึกษาต่อนะครับบางท่านจบปริญญาตรีแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเช่นปริญญาโทนะครับผมปริญญาเอกทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นบางท่านนั้นอาจจะขอทุนนะครับผมเพื่อไปศึกษาต่ออย่างนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้ทุนไปศึกษาต่อด้วยเช่นกันนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant ปรากฏอยู่ตรงนี้แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วชาวราศีกันนี่นะครับในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการงานธุรกิจของท่านตัวท่านมักจะเก็บตัวนะครับมักจะชอบใช้ชีวิตแบบสันโดษใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้หากว่าเป็นธุรกิจการค้าการขายที่จะดีนะครับสำหรับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนี่นะครับผมก็อย่างเช่นพวกร้านสังฆภัณฑ์นะครับหรือว่าจะเป็นพวกแผงพระต่างๆนี่นะฮะให้เช่าวัตถุมงคลอะไรประมาณนี้เป็นธุรกิจด้านนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ไพ่ The Hierophant นั่นนะจะส่งผลดีต่อคนที่มีอาชีพนะครับผมเป็นหมอเป็นพยาบาลคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับคนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์อย่างนี้จะดีนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ King of Wands นี้นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่นะครับถ้าเป็นเรื่องของการงานของชาวราศีกันนี่นะครับในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั้นการงานของท่านจะดีมากเลยนะครับท่านที่ทำงานอยู่ในสายงานหน่วยงานราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจตัวท่านเองมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ไพ่ King of Wands นี่ถ้าหากว่าท่านทำงานอยู่ในภาคเอกชนตัวท่านเองนั้นก็มีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันเนี่ยเป็นคนที่มีไอเดียที่ดีเป็นคนที่มีไอเดียที่แปลกใหม่แหวกแนวด้วยนะครับแต่ว่าชาวราศีกันนั้นมักจะมีปัญหากับคนที่เป็นหัวอนุรักษ์นิยมนะครับหากว่าในองค์กรของท่านนะครับหรือว่าในแผนกของท่านนั้นมีคนที่หัวเก่าหัวโบราณเนี่ยจะไม่ค่อยถูกกันกับท่านนะครับผมเนื่องจากว่าแนวคิดจะคนละขั้วเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองเขาจะมองว่า ความคิดของชาวราศีกันนั้นสุ่มเสี่ยงมากจนเกินไปนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ King of Wands เนี่ยยังหมายถึงว่าชาวราศีกันหลายๆท่านที่เคยเป็นลูกน้องลูกจ้างเขามายาวนานแล้วมีโอกาสนะครับผมที่จะเปลี่ยนอาชีพมาทำธุรกิจของตัวเองมาทำงานของตัวเองอะไรในลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของชาวราศีกันในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างชาวราศีกันมีไพ่การเงินที่ดีมากเลยนะครับผมนี่คือไพ่เก้าเหรียญนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่6ไพ่เก้าเหรียญนี่เป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมตัวของชาวราศีกันนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจนจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาใหญ่มากๆนะครับเงินก้อนนี้ชาวราศีกันนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปซื้อบ้านหลังใหม่เป็นหลังใหญ่มากเลยนะครับมูลค่าตั้งแต่ 5-10 ล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าชาวราศีกันนั้นจะได้รถคันใหม่นั่นเองนะครับคล้ายๆกับไพ่ The Chariot นะฮะไพ่ The Chariot ก็หมายความว่าชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั้นจะได้ออกรถคันใหม่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ตามแต่นะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้นเป็นไพ่การเงินที่ดีจริงๆนะฮะสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ King of Pentacles ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่โอ้โหไพ่ใบนี้นี่นะครับผมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีแล้วนะครับไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์พ่อค้านี่นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าการค้าการขายการงานของชาวราศีกันนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากหลายๆท่านนั้นมีโอกาสที่จะมีลูกฟลุกได้เงินก้อนใหญ่มากๆเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับลองคิดเอาเองกันแล้วกันนะฮะว่าชาวราศีกันนั้นมีทั้งไพ่เก้าเหรียญมีทั้งไพ่ King of Pentacles ท่านเองนั้นจะร่ำรวยขนาดไหนนะครับดวงการเงินของชาวราศีกันในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั้นบอกได้เลยนะครับว่าปังมากๆเลยนะครับและนอกจากนั้นชาวราศีกันจะมีโชคมีลาภด้วยเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Wheel of Fortune ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่นะครับโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเสี่ยงดวงนั้นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันมีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่นะครับผมได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหลักล้านและหลายๆล้านอย่างนี้บอกได้เลยนะครับเป็นในลักษณะแบบนั้นจริงๆนะฮะชาวราศีกันดวงการเงินของท่านย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเฮงและปังมากครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภนะครับผมของชาวราศีกันที่จะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีเงินมีทองนะอย่างไพ่9เหรียญแล้วก็ไพ่ King of Pentacles นี่นะฮะนอกจากจะมาจากไพ่ Wheel of Fortune แล้วนี่นะครับยังจะมาจากไพ่ The Moon ด้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 10 ไพ่ The Moon นั้นจะเกี่ยวข้องกับพวกโลกวิญญาณนะครับโลกสิ่งลี้ลับต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะไรประมาณนี้นะครับเจ้าที่เจ้าทางอะไรประมาณนั้นสิ่งเหล่านี้อาจจะให้โชคกับชาวราศีกันก็ได้นะครับในช่วงของปลายเดือนมิถุนายน คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องความรักของชาวราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของชาวราศีกันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาเริ่มต้นกันที่ไพ่สี่ถ้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่5ไพ่สี่ถ้วยนั่นหมายความว่าชาวราศีกันนั้นวางสเปคในด้านของคนรักหรือว่าคู่รักของท่านนั้นไว้สูงมากๆเลยนะครับบางท่านนั้นคู่รักของท่านจะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีเป็นคนที่มีการศึกษาดีเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยอะไรในลักษณะแบบนั้นนะครับผมดังนั้นชาวราศีกันจะไม่พอใจใครง่ายๆนะครับที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของท่านเวลาคบกันเล่นๆเนี่ยคบได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเอามาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยท่านค่อนข้างที่จะเลือกมากๆนะครับผมดังนั้นคู่ของท่านแฟนของท่านนั้นมักจะไม่ได้ดั่งใจนั่นเองนะครับผมชาวราศีกันมักจะเป็นในลักษณะแบบนั้นเพราะว่าบางทีตอนที่คบกันจีบกันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพอมาแต่งงานกันแล้วก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งดังนั้นชาวราศีกันที่คบกันแล้วมีคู่แล้วอาจจะไม่พอใจในคู่รักของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่สี่ถ้วยนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าบางทีความรักของชาวราศีกันเป็นในลักษณะแบบนี้คนที่เรารักคนที่เราชอบเขากลับไม่รักเราไม่ชอบเราแต่ว่าคนที่เราไม่ได้รักไม่ได้ชอบกลับมารักเรากลับมาชอบเราอะไรในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่สี่ถ้วยนั่นเองนะครับมาที่ไพ่ The Chariot กันบ้างนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่4ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคู่รักหรือว่าแฟนของชาวราศีกันนั้นมีความเป็นไปได้นะครับที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาและชาวราศีกันก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับผมที่จะได้ไปอยู่ต่างประเทศไปสร้างครอบครัวกับคู่รักของตัวเองที่ต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนานๆทีก็จะได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะครับคนที่เป็นโสดนะฮะชาวราศีกันคู่รักของท่านที่จะเข้ามาในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ถ้ามีไพ่ใบนี้อยู่ตรงนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี้ก็หมายความว่าคู่รักหรือว่าแฟนของชาวราศีกันนั้นส่วนมากแล้วที่จะเข้ามาในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันว่าจะเป็นคนที่มีอายุที่มากกว่าท่านค่อนข้างมากคือแตกต่างกัน5ปี7ปี10ปีหรือว่ามากกว่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Hierophant แต่หากคู่รักของชาวราศีกันที่จะเข้ามาในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าคู่รักของท่านนั้นจะเป็นคนที่มีฐานะดีมากๆนะครับผมเมื่อแต่งงานกันแล้วนี่นะฮะตัวท่านเองนั้นจะสุขสบายเลยไม่ต้องไปหาอะไรนะครับทรัพย์สินเงินทองของเขาก็มีไว้ support ค่อนข้างเยอะมีบ้านมีที่ดินต่างๆไว้สบายเลยนะครับผมไม่ต้องหาอะไรเลยในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมเอาล่ะนะครับก่อนที่จะจากกันในช่วงนี้ผมขออนุญาตฝากที่ไพ่ The Moon กันสักนิดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของชาวราศีกันสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือ โรคที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของพวกไมเกรน ตัวท่านเองนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของการปวดหัวครั้งเดียวได้ หรือบางท่านนี่นะครับผมที่อายุมากแล้วนี่บางทีสายตาของท่านเปลี่ยนนะครับผมอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการปวดตา หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกโรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับทำให้การทรงตัวไม่ค่อยดีวิงเวียนศีรษะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนคุณผู้หญิงนะฮะถ้ามีไพ่เดอะมูนเนี่ยต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับพวกช่องท้อง โรคที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของมดลูกนะครับบางท่านนี่นะครับผมอาจจะท้องยากแท้งง่ายในลักษณะแบบนี้ คือมดลูกไม่แข็งแรง หรือว่าการมีลูกของชาวราศีกันนั้นค่อนข้างยากนะครับผมจะต้องพึ่งพาทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์อะไรในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่คือความหมายด้านไม่ดีของไพ่เดอะมูนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนชาวราศีกันทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ